หลายหนึ่ง น่ะ โอ้ยเป็นแต่ได้กินบ่เนาะบาวต้นเนาะ <laughs> เป็นแต่ทับมือเลยบาวต้น
นี่ล่ะอืม
บ่บาวต้น
บ่เด้
กินแปลกๆบ่
บ่ กินอับไปเถอะ
นี่ครับเป็นหน้าหอมครับพี่น้อง
ไหนหอม
เออไล่หอมครับ กำลังฉีดยาพ่นยา ดีครับพี่น้องสุขทุกคนครับวันนี้ก็มาพ้อกับผมครับบ่าวภูมิครับ วันนี้มาพ้อกับบ่าวต้นเช่นเคยครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ่าวต้นมาเฮ็ดหยังมื้อนี้บ่าวต้น
มาเก็บบักบกครับ
มาเก็บบักบกครับพี่น้อง
แม่น
นี่ครับ บักบก เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินบ่าวต้น
เอาไปนี่ไหมมาหุ้ม เอาค้อนหน่อยมาตีนี่เอากินข้างในมัน
อืม
คือ
เดี๋ยวสองเนาะ
เดี๋ยวตอนสีเดี๋ยวสิพายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พูดละเอาเก็บไปก่อน
เอาไปขัวอันบ่บ่าวต้น
แม่นเอาไปขัวโอ้ยแซ่บ
อืม
ให้ก็บักทั่วอีก
เคยขัวใส่อิหยังเนาะกินกับอันซุปบักหมี่ได้บ่เนาะ
ขัว ขัวใส่กระทะ
<laughs> ขัวใส่กระทะพี่น้อง อืม
นี่มันยังบ่ทันได้เน่าน่ะเพราะว่าเขาต้องเอาในมัน
เออ เออเอาแน่
ต้องร้อยมัน
ทุบก็ได้ตัวบ่าวต้น
บ่บ่ เขาหาแต่ในมันนี่นี่นี่ในหน่อยมันหน่อยหน่อยมันจะเป็นแนวนี้
อืม เดี๋ยวสิพาไปปอกเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นแนวใด
บ่ ต้องต้องรอให้เขาเจ้าไถดินขึ้นมา
อืม
มันจะอยู่ในดินไหมเห็นบ่ปีกายเฮา
นี่ยังสิบ่ได้บ่บ่าวต้น
มันหัวน้อยน้อยหน่อย
ที่ว่าต้นเขาฟังขอบมันมีของ มื้อนี้มานำหนุ่มสงลายครับ
นี่มันกำลังเน่าไหม
อาหารธรรมชาติครับพี่น้อง อยู่แบบอีสานบ้านนาครับ
นี่
ได้บ่แบบนี้
แบบนี้มันบ่ได้แล้วแบบนั้นครับ
แม่นบ่
มันหลายปีแล้วต้องเอา
อ่าเนาะ
ออกมันเน่าว่า ต้องรอให้เขาเจ้าไถ ไถขึ้นมามันจังสิหลาย
นี่
นี่ได้อยู่ มันอยู่ใต้ดินไง
อืม
ตั้งแต่เขาเจ้าเพิ่นเกี่ยวข้าวมันหน่วยมันโลน
มันมันมีน้ำแม่นบ่มันก็เลยเน่า
แม่นนี่น้ำนวลมันก็เน่าในมันก็สิอยู่แบบนี้เราก็ต้องไปกระเทาะออกปอกออกเอาข้างในมัน
อืม แถวพี่น้องมีบ่ครับแบบนี้
กะบก
บักบกครับ
แม่น
กะบก พี่ครับย่างมาเบิ่งทางพี่ครับพี่ครับ มีบ่ นี่เป็นต้นกะบกครับต้นใหญ่
ปีกายก็มาเอาอยู่ต้นนี้ไปได้ว่าพุ่ม
แม่นพี่ไก่
เอาได้บักหลายนึง
นี่ครับ ในใหญ่เลยพี่น้อง ในกำลังออก ในกำลังกระเทาะอันบ่บาต้น อืม นี่มาสิกองไว้ว่าต้นเก็บพี่น้อง นี่เห็นป่ะ เต็มนึงครับพี่น้อง ที่ว่าต้นฟังพี่มิแต่ในอัน อันนี้ไหม
นี่ไง
บ่มีมีแต่ในอันรถใหม่ๆไหม
บ่
แม่น
ในใหญ่สินี่มันจะอยู่ในใหญ่ใช่ไหมตอนนี้ใหญ่
เดี๋ยวสอบกันได้ป่ะพู
นี่เด้ ต้องรอเขาจะหุดหน้า
อืมต้อง
มันจะสิ
ให้เขาเจ้าไทยขึ้นมันบ่ว่าต้น
มีนั้น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองบ่าวเช่นเคยเลยครับพี่น้อง สิพาหา อาหารธรรมชาติล่ะครับพี่น้อง
นี่ครับ
ทุกมื้อนี้
เดี๋ยวหนากินเห็ดดีพี่น้องสิได้เบิ่งเห็ดจนเบื่อแล้วครับ มันเน่ากอง
พี่เอาพี่เอาอยู่ มันเน่ามันบ่เขาต้องเลือกเอานำมามาตุ
บ่อันนี้ตัวนี้บ่เน่า
อืม
หมายถึงหน่วยมันเน่าเหมือนในมันก็ยั่งไหมมาพุ่ม
อืม
นี่นั่นอยู่กัน นี่หน่วยมันเป็นหน่วยสีนี่มันก็เลยแห้ง
อืม อืม
มันแห้งแล้วมันก็จะกร่อนออก
อืม
เออ
พี่ว่าต้นมาหาฟังให้ดิ ไป มาฟังให้ อืม อืมมันจะไหนไหม
อืม
อืม ปีก่อนเขามาได้บักหลายนี่
อุ้ยเข้าไปทีละทีละตาทีละตาแบบนี้
อืม
เข้าไปปอก เดี๋ยวตอนปอกในเดี๋ยวเดี๋ยวสิปอกในให้เบิ่ง โอ้ยจะในใหม่ๆเลย
อืมจะไหนไหมฟัง
มันเห็นในไงสิตอนมันจะเป็นตะปอกไหม
อืม นี่เอาหน่อยแบบนี้มามาต้น
บ่บ่เดี๋ยวมันก็อันนี้ออก
อืม นี่ครับมันจะใน ไม่ไม่ ในพ่อเนี่ยขัวออกนะครับ
เอากองไปก่อนได้บ่เนาะ
ได้อีกว่าต้นเอากล่องไม่ไหลก็ได้
อืมไม่ได้สิใส่สอบเนาะ
อืม
อืม นะแทงเขาเจ้าไถหน้าขึ้นนี่เว้ยยังเห็นเห็นชัด
หาปานหาเห็ดพี่น้องเปิด
<laughs> เปิดหาเห็ดพอ
<laughs> เห็ดพอ
เห็นบ่นี่มันก็เริ่มสี นี่แล้วเห็นมันนะเนื้อ
อืม
เนื้อเริ่มสีออกนี่
อันนี้ก็เอาได้คือเก่าแม่นบ่
เอาไป เอาไหนอยู่
อืม ขุดค้นหาพี่น้องมันเฟื่อง
อืม
เพราะว่าช่วงมันหล่นนี่มัน เฟื่องมันกบนะครับ
แม่น มันหล่นตอนตอนมีน้ำเด้
อืม อืมเห็นไหม หล่นตอนนี้น้ำ หาปั่นนะเฮ็ดตลอดพี่น้องเอ้ย มาต้นได้บักหลาย สร้างสีกับพวกนี้เนาะ พี่ฉันพอไปว่าต้น
อืมอืม
ได้มาเนาะแบบนี้ ไปว่าได้ก็เอาไปก่อนล่ะ
เดี๋ยวตอนเราไปแกะเราก็เบิ่งคันมันบ่เน่าเราก็เอาทิ้ง
อืม อืม เดี๋ยวพาไปแก่น้ำครับพี่น้อง
เดี๋ยวตอนแกะเอาในมันเราเดี๋ยวสิใส่เบิ่งนำพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่
เอาไปกองไว้เพื่อว่าต้น
ต้นใหญ่นี่นะ
อืม หาปั่นหาเห็ดพอ
อืม
นี่ครับผมย่างหลายเลย เห็ดใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
อืมอืม
หาเกี่ยวเนาะ
แม่นว่าเขาเจ้าบ่ให้ไถเด้คันเขาเจ้าไถมันจั่งสิบ่ได้เคลียร์
อืม อาหารแบบว่าธรรมชาติพี่น้อง กิน
คล้ายๆแอลม่อนอีสานอืม
อัลมอนด์
อืมแอลม่อนอีสาน
อามันเนี่ยปะอืม
พอไทยตกรอบว่าฝรั่งตกอีสาน
<laughs> โอ้ย มันจะหน่วยไง
อืมอืม
อืม
กองนี่ก็ได้ตัวอืม
เออกองอันนี้ก็ได้
อืม
เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้สองบ่าวด้วยครับพี่น้อง เห็นหรอ เขาจิว่าเขาเกียร์หาอย่างเนาะ
อย่าเห็น
มันติดติดทางพี่น้อง อืม
อยู่ข้างสวนเจ้าของนี่พี่น้องสวนนี้พี่น้องบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องมื้อจักเที่ย
อืม
บ่ค่อยได้ลงมาสวนนี้
อืม นี่หาน้ำเหงามันพี่น้อง
ต้นอะไรวะ มันไม่น่าต้นนี้มันไม่เคย
บ่มี มีปะ
อืม
พี่พี่พี่ อืม ทุกมื้อนี้ ถ้าต้นใดเขาฮู้จักแหน่เขาก็สิเห็นได้พี่น้อง
แม่นอุ้ย
เขาก็สิ
ให้อยู่บนบนดินดำอยู่บนอำเภอเขื่องอะเขาเจ้ามาหาขวมหอยเขาเจ้าพากันเก็บไปบ่าวภูมิเอ้ย
อืมเป็นกระสอบเนาะ
อืม
นี่ครับ ไผไว้ได้ก่อนพี่น้อง พี่ว่าต้นบักหลายหนึ่ง
กิโลละสองร้อยบ่ได้พี่น้องนี่
พี่พี่พี่
บ่ถือได้นี่
บ่ถือแล้วครับบ่แพงครับพี่น้อง
อืม
พี่บักหลายหนึ่ง
สองร้อยเพราะว่ามัน หากินยาก
นี่นี่
กว่าเราจะไปกระเทาะเอาในทั้งในออกมา
อืม นี่ หลายหนึ่ง น่ะ ถ้าว่าพี่น้องเขาจะเก็บเผากระสอบแล้วครับ ได้บ่หลายปานใดครับพี่น้อง
ได้
ได้พอซ้ำใหญ่หนึ่งนี่ครับถูกออก
หลายขีดอยู่ดอกเนาะ
หลายขีดอยู่ แต่มีใหญ่เนาะ
แม่นจะเป็นไง
อืม ฝุ่นภาคมันก็มีอีกสามกล่องพี่น้อง
แม่น สองกองสามกองเนาะ
ได้บ่ มา
ไป
เก็บใส่กระสอบพี่น้อง พาไปทูบเบิ่งบาดมันเป็นจังได
นี่เดี๋ยวหอเพียงมันนั่นมันนะบ่พุ่ม
<laughs> แต่หลายเติบเนาะ
หลายเต๋อได้เป็นคู่
ไปขัวใส่อันซุปหมึกมี่
แก่มันแล้วมันจะได้เป็นโล่อยู่บ่ว่าพุ่มนี่
ได้อยู่ดอก แต่ในใหญ่เนาะต้นนี้เนาะ
อืม ต้นนี้มีในไง เอาคู่ปีต้น
ไปไปพี่น้องไปบ้านต้นย่างกลับ ไปเฮา ผมขับรถถ้าจอดอยู่หุ่นครับพี่น้อง อืมนำทงให้ทุ่งนาครับคือเจ้ากำลังฉีดยาพี่น้องฟังเท่า
ต้นยาหอม
บรรยากาศดีป่ะครับ ทงให้ทุ่งนากับที่ว่างเปล่าเปลี่ยนครับช่วงนี้ ช่วงทำหมูกระสีดหอม ประมาณครับพี่น้องไปส้มบรรยากาศริมทางครับก่อนที่ฮอดเถียงเฮาครับ นี่ครับเป็นหน้าหอมครับพี่น้อง
แป้งหอม
เออไล่หอมครับ กำลังฉีดยาพ่นยา ฝั่งนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องเป็นป่าข้าวโพด นี่กระเทียม
กระเทียมครับ
บรรยากาศดีดีนะว่าต้นครับ
แม่นกำลังเย็น ตอนนี้ก็จักโมงแล้วแม่นสิสามโมงสี่โมงแล้วบ่
นั่นแหละครับ ไปทางเขาสวนครับพี่น้อง
โอ้ยบักท่านเป็นหน่วยอยู่ตัว
เป็นอยู่บ่
เออ
โอ้สามหน่วยหนึ่ง
โอ้ยมันเป็นหลายอยู่เด้ตะกี้
นี่ครับ สวนเฮาครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งผักพี่น้อง เพียหน่อยครับกำลังท้อง นี่ผัก นี่ผักเข้าครับพี่น้อง เอาครับเปลี่ยนหมองผ้าไหมพี่น้องมานี่ มาหมองแกนเก่าโอ้ได้อยู่หรอกได้นี่
อ่า ตรงนี้ได้อยู่
ทุบมาหลายใน มันเป็นอย่างบาต้นมันเน่ามันบ่
แม่น
หมองนี่เป็นตาได้กินบ่เนาะ
ตัวนี้มัน เป็นตาได้กินบ่น้อมาพูดมา
อ่ะได้อยู่
อืมมันทุบยากแหน่จักหน่อยมันบ่ทันได้นี่แหม
อืม
มันบ่ทันได้แห้งดี
มันตาเสียบ
ลองชิมเบิ่งก่อน
กินเบิ่งมาต้น มันดีเนาะ
อืม
เนาะ
มันมันมัน
อืม แกเบิ่งมาต้น หาในดี
นี่ก็น่าดีบ่
หน่วยมันตีเป็นตาได้บ่ว่าต้น
น่ะ
นี่มันเน่าพี่น้อง
มันเน่า อืมแนวนี้ก็ดีอยู่เดะ
อืม ตัวไหนใดมันอ่านมันเป็นตะเน่านี่ได้บ่
อื้ออันนี้ก็เน่า
อืมเน่าพี่น้อง มันแช่น้ำเนาะ
แม่นแม่น
อืม
เบิ่งตัวนี้มันก็นะ
อืม ได้บ่เนาะ มันแต่ว่ามันดีเนาะ
แม่นมันเอาไปคั่วโอ้ยปานว่าบักถั่วพู้นแหล้ว
อืม ระวังระวังผ่าน สองอุปกรณ์มีคุณได้พี่น้อง ระวังเด้อมันทับมือเด้อ นั่น
ถือหลายรอบเลยอันนี้ได้อยู่นี่
ได้อยู่พี่น้อง
อืม
อืม
นี่เราก็แกะเปียกนี่มันออกนะ
อืม ต้นนี้ส่งเน่าๆบาต้น
บ่เด้
กินแปลกๆบ่
บ่ มันกินอับไปซื่อ
อืม อ่ะถูกอีกจักหน่อยกันครับพี่น้อง
ทุบยากยากนะพี่น้อง
อืม
มันใส่มือบ่าวบ่าวต้นไปบ่หั่นนี่
ได้บ่ ไม่ได้กินมาเนาะ โอ้ยไปแต่ได้กินมาเนาะบาตุนเนาะ <laughs> มันจะทับมือเลยบาตุน
นี่ล่ะอืมห่อเลือดล่ะ
อืม โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวพุ่มกับบาวตุนขอไปทุบกันเลยครับพี่น้องมันค่อนข้างทุบยากอยู่ครับพี่น้อง มื้ออื่นบ่าวพุ่มกับบ่าวต้นสิพาไปใส่นะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับ ฮักหน่อยๆก็ให้ฮักนานๆครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ